4 3
ตอนกระเป๋ามา
อืมโอเค
5 4 3เฟิร์สปีที่แล้วถือว่าดราม่าหนักมากแต่ก็ผ่านเรื่องราวร้ายๆมาทั้งปีเลย ปีนี้ยังไงบ้างคะ
ปีนี้ก็มี plan ที่จะแต่งงานแล้วค่ะ ก็ พร้อมแล้วที่จะแต่งงาน
ล่าสุดก็คือมีการซื้อแหวนแลกแหวนกันแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็เมื่อวานเพิ่งไปถ่ายพรีเวดดิ้งมา ก็ว่าวันเดือนหน้าจะไปจดทะเบียนสมรสที่ดูไบแล้วก็กลับมาจัดงานแต่งที่พัทยาวันที่20 26 เมษาค่ะ
อันนี้ก็คือได้ฤกษ์แล้ว
ได้ฤกษ์แล้วค่ะ
อ้าวตอนที่คุยกันเรื่องแต่งงานใครคุยก่อนคะเฟิร์ส
คุยกันสองคนค่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> แล้วก็ไปซื้อแหวนเลือกกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จริงๆรู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมคะกับแต่งงานอะไรครั้งนี้ค่ะ
จริงๆเราจะแต่งกันมาตั้งแต่ตอนที่เราคบกัน5เดือนแล้ว แต่ก็มีอุปสรรคหลายเรื่องหลายราวนะคะ
ค่ะ
ก็เลยว่าหาปีนี้ก็คือโอเคที่สุดแล้วก็ได้ฤกษ์โอเคก็เลิศเลยค่ะ ก็แต่งเลยค่ะ
อย่างงานแต่งคิดว่าจะจัดใหญ่แค่ไหนแล้วแบบเชิญคนดังเซเลบอะไรยังไงบ้างเพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นคนดังเซเลบคนหนึ่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คิดว่าจะเชิญค่ะ พี่ๆที่รู้จักก็สามารถมาร่วมงานได้
มีธีมไหมคะที่จัดที่พัทยา
แชมเปญค่ะแม่ธีมแชมเปญเลิศเลิศ
ว้า วแล้วอย่างนี้คิดว่าชุดเจ้าสาวเนี่ยกี่หลักคะเพราะว่าเราเป็นตัวแม่ค้าออนไลน์ระดับต้นๆระดับประเทศเนี่ย
แม่ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะเอาชิลๆ
7หลักไหม7หลักอะไรอย่างงี้
โอ้โอ้โอ้ไม่เอาค่ะแม่ <chuckles> หนูกลัว เอาแค่แบบว่าพอใส่ได้แล้วก็แบบ ริมทะเลสวยๆเพราะริมทะเลอะเนาะแม่เนาะมันก็ต้องแบบชุดชิลๆนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องชุดแต่งงานมากค่ะขอแค่แบบเออเรามีพิธีการแต่งงานแล้วก็จดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยอยู่เป็นครอบครัวกัน
ค่ะ ค่ะเอาสามีคุณเฟิร์สแอบจะแอบมีเซอร์ไพรส์อะไรคุณเฟิร์สเป็นของขวัญสำหรับการแต่งงานไหมคะเพราะว่า
ค่ะ
เราก็อยู่เคียงข้างเขาในทุกๆปัญหาแล้ววันนี้เราก็ผ่านมันมาได้ในทุกปัญหาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้ของขวัญอะไรเขาเป็นพิเศษไหม
ตอนนี้ยังไม่มีเลยก็ถ้าตอนนี้ผมพูดอะไรก็จะไม่เป็นเซอร์ไพรส์แล้วนะก็
เอ
ต้องดูก่อน
แปลว่ามีเตรียมเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วอย่างเฟิร์สล่ะคะจะเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรคุณแฟนได้ไหมคะ
อืมไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าเซอร์ไพรส์ซื้อแหวนไปแล้วค่ะพี่เพราะว่า
เอ้ย
รอบนี้ซื้อเอง
โชว์แหวนกับกล้องหน่อยโชว์แหวนกับกล้องหน่อย
อันนี้ กี่หลักคะ
ก็แสนกว่าๆค่ะพี่
โอ้อันนี้คือเราเลือกเองหรือเขาเลือกให้
เลือกเองแล้วก็เขาก็เลือกเอง
อ๋อ
แต่ไปร้านด้วยกันตอนแรกมีแผนจะเซอร์ไพรส์ขอเขาแต่งงานที่ดูไบแต่เขา
ก็คือ ค่ะ ก็คือเราทำเองเหรอ
ใช
เออเลิศยุคใหม่เราจะขอผู้ชายแต่งงานเลิศๆเหรอ
่ คือตอนแรกมีแพลนจะไปขอเขาแต่งงานที่ดูไบแต่ทีนี้หนูก็จะไปซื้อแหวนใช่ไหมคะเขาก็ไม่ปล่อยให้หนูไปคนเดียวเลยเขาก็ต้องตามมาด้วยสุดท้ายก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์ค่ะแม่
เออเออ อ๋อเหรอเออเออเออ คือสุดท้ายก็คือความแตก
สุดท้ายก็คือรู้กันไปเลยคือจะเซอร์ไพรส์กับผู้ชายคนนี้คือไม่ได้เลยค่ะเขารู้ทุกอย่างเลยเขาต้องตามไปทุกอย่างไม่ว่าหนูจะเข้าห้องน้ำเขาก็ตามไปค่ะ
เอ อ
เออเลิศ
เออ
เลิศ
ดีใจแค่ไหนคะมาถึงวันนี้แล้ว
ดีใจมากๆค่ะทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องลูกเรื่องอะไรคือทุกอย่าง perfect มากชีวิตตอนนี้ลงตัวดีมากเลยค่ะ
แน่นอนว่าหลังจากนี้ก็จะต้องลุยโปรเจกต์กับการเป็นแม่ค้าออนไลน์มากกว่าเดิมด้วยไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะจะไม่ทิ้งอาชีพแม่ค้าออนไลน์แน่นอนค่ะเพราะว่าอาชีพนี้คือทำให้หนูแบบ มีอะไรตั้งตัวได้อีกเยอะ
จริงๆช่วยกัน support ยังไงบ้างคะ
หนูจะเป็นคนหน้าบ้านคือถ่ายคลิปไลฟ์สดแฟนจะดูหลังบ้านเช่นการปริ้นออเดอร์ดูแลบัญชีดูแลทุกอย่างที่อยู่หลังบ้านหมดเลย
เวลาเจอเรื่องต่างๆให้กำลังใจกันยังไงดีกว่า
เวลาเจอดราม่าเหรอคะ
ใช่เราให้กำลังใจยังไงบอกเขายังไงเขาบอกเรายังไง
หนูไม่เคยบอกเขาเลยหนูเก็บไว้คนเดียว
แต่เขาจะมีแบบรู้ไหมแบบว่าเวลาเห็นเราเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เห็นเศร้าแต่หนูก็จะบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรคือตอนนี้หนูก็แบบหนูไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเพราะหนูเองก็เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ไบโพล่าด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่อยากจะให้คนรอบข้างรู้สึกแบบนอยไปด้วยคือแบบเก็บไว้คนเดียวดีกว่าค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ความรักชนะทุกอย่างแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะอ่ะหลังจากนี้จะมีแผนมีน้องอีกไหมถ้าแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อยากมีค่ะอยากมีลูกชายอีกคนนึง
เอาอย่างนี้สมมติว่าเราเป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยขายของด้วยถ้าหลังแต่งงานแล้วเราจะไปฮันนีมูนกันที่ไหนอะอยากฮันนีมูนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> หนูไม่รู้เลย
อยากพาคุณเฟิร์สไปเที่ยวที่ไหนคะ
อันนี้เรายังไม่คุยด้วยเพราะว่าตอนนี้แบบยุ่งยากกับหลายเรื่องตลอดเวลาตอนนี้โอเคทำ
มีโปรเจกต์ไหมอะ คืองานยังเยอะอยู่ใช่ไหม
มาแบบ step step ก่อนก็โอเค คือ step ต่อไปจะเป็นโอเคจัดงานแต่งงานก็หลังจากนั้นโอเคเคยวางแผนฮันนีมูนอะไรแบบนี้
เฟิร์สตอนนี้งานแต่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะหรือว่าเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มหาสถานที่ถ่ายพรีเวดดิ้งค่ะแล้วก็ซื้อแหวนแต่งงาน ส่วนแขกยังไม่ได้เชิญค่ะว่าจะ
เดี๋ยวรอ list รายชื่อแขกเนาะก็คาดว่าดาราเซเลบเน็ตไอดอลที่เคยจ้างงานก็มาร่วมงานกันหมดเลย
ได้ ใช่ค่ะ
อ่ะฝากสินค้าของเราหน่อยดีกว่าในฐานะที่เราเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วทุกคนตอนนี้ถ้าพูดถึงกลูต้าวิงไม่มีใครไม่รู้จักเลย
ใช่ ถ้าพูดถึงกลูต้าวิงไม่มีใครไม่รู้จักจริงๆค่ะ เพราะว่าดังมากใน TikTok ตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าที่เฟิร์สขายมาแล้วยาวนานกว่า 2 ปีแล้วเกือบ 4 ล้านชิ้น คือต้องบอกก่อนว่าตัวนี้แม่ๆคนไหนที่มีปัญหารอยดำรอยแตกลายผดตุ่มสิวผิวไม่กระจ่างใสนะคะ สามารถเลือกใช้กลูต้าวิงได้เลย และก็ฝากนะแม่วันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้เวลา 2 ทุ่มนะคะ เรามีไลฟ์สดแจกรถแจก iPhone แจก iPad แจกอะไรเยอะแยะมากมาย อยากให้แม่เข้ามาร่วมกิจกรรม และกิจกรรมนี้จัดขึ้นอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
โอเคค่ะอ่ะขอภาพคู่หน่อย